ด่วน ล่าสุด แพรวพราว and ผู้จัดการนิลุยกำหนดงานฌาปนกิจ เมรี่ เรียนเชิญกัลยาณมิตรร่วมไว้อาลัยเมรี่ ล่าสุดนิลุยผู้จัดการนั่นแพรวพราวเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้ล่ะพี่น้องรายละเอียดเดี๋ยวยายนิวสิอ่านสู่ฟังเนาะพี่น้องจ้า กำหนดงานฌาปนกิจศพนายวรวุฒิ รถจันทร์ #เมรี่ วันที่ 23 กันยายน สวดอภิธรรมเวลา 18.00 น. วันที่ 24 กันยายน สวดอภิธรรมเวลา 18.00 น. วันที่ 25 กันยายน สวดอภิธรรมเวลา 18.00 น. วันที่ 26 กันยายน เคลื่อนย้ายศพเวลา 12.00 น. ไปที่วัดบ้านดอนม่วง ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เวลา 13.00 น. ทำพิธีทางศาสนา เวลา 14.00 น. ทอดผ้าไตรบังสุกุล เวลา 15.00 น. ทำหน้าไฟจากทีมลำหน้าไฟจากทีมงานแพรวพราว ตามด้วยวางดอกไม้จันทน์แล้วจุดเพลิงเป็นพิธีเสร็จ เป็นอันว่าเสร็จพิธี จึงขอกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านร่วมงานไว้อาลัยของเมรี่ เป็นครั้งสุดท้ายผ่านทางนี้ FC หลายๆท่านก็ร่วมไว้อาลัยเนาะพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจกับเมรี่กับครอบครัวของเมรี่แล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความเสียใจนำเนาะพี่น้องส่งอันไห้มาบักหลายหนึ่งพี่น้องจ้า ผู้ใดก็ไว้อาลัยเมรี่เนาะพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจนำเด้อ คันแม่นไปไวคักนอเสียดายเด้แม่นพี่ดีพี่น้องจ้าไปไวคักเสียดายคัก ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ พี่น้องจ้าโอ้ย FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความเสียใจเนาะพี่น้อง เสียใจด้วยขอให้เมรี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะจ๊ะไปเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะจ๊ะไปเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์จ้า พี่น้องก็ขอให้เมรี่ไปดีไปเป็นนางฟ้าเทวดาอยู่บนสวรรค์ เสียใจด้วยนะคะ ขอให้เมรี่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ค่ะ คือไปเร็วคักแต่เนาะอายุยังหน่อยอยู่พี่น้องจ๋าบ่ทันได้เฒ่าทันได้แก่อยู่ เบิ่งบัดใดก็เด็กน้อยๆอยู่เด่นเมลี่นี่แหมเจ้าไปเร็วแท้เสียดายค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ดาวตลกอีกหนึ่งดวงของคนไทยในวงการหมอลำพี่เมรี่แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าดาวตลกอีหลี เฮ็ดอีหยังก็ได้หัวเบิดพี่น้องแม้กระทั่งท่าย่างก็ได้หัวเมรี่นั่นน่ะ คิดถึงเสมอเด้อพี่เมรี่ติดตามตลอดเลยพี่เก่งที่สุดแม่นอีหลีพี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่เครียดเฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดหยังก็ให้ FC ได้หัวตลอดพี่น้องจ๋าความในใจตอนนี้มันบ่น่าเชื่อ เมื่อนางสิเป็น นางยังห่าวคนใดหัวเราะอยู่เลย สงสารนางบ่เซามันเร็วเกินไปแม่นอีหลีพี่น้องยังเฮ็ดให้คนได้หัวอยู่เลยตอนเช้าตอนกลางเว็นนั่นน่ะพี่น้อง ซ้อมลำอยู่ดีๆแม่นอจั่งใดค่อยว่าตอนแลงน็อกได้เอากันไปโรงพยาบาลหลังจากนั้นมื้อรุ่นมาก็ว่า เสียชีวิตเนาะโอ้ยมันก็บ่น่าเชื่อเลยถึงเวลาทุกคนต้องไปทางนี้โอ้ยเสียดายคือเก่านั่นแหละเพราะว่ามันเร็วเกินไป แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าจากไปเร็วเกินไปโพดเมลี่ถ่ายโปสเตอร์ครั้งนี้เหมือนเป็นถ่ายรูปที่สวยที่สุดและจะเอามาติด ในวันนี้เลยนะเมลี่แม่นอีหลีพี่น้องถ่ายโปสเตอร์ปีนี้สวยคักพี่น้องจ๋าจั่งใดค่อยว่าสิมาติดในงานนี่โอ้ยเนาะ พอแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ เมลี่กับครอบครัวกับทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ สู้ๆเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย